สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับขยายนะครับซ่อมขยาย SKG นะครับ เปิดติดนะครับ แต่ไม่มีเสียงออกนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์เล่นนะครับ แต่ไม่มีเสียงออกลำโพงนะครับ ดูเช็คเช็คดูเบื้องต้นนะครับ ก็ พบ อาไหม้นะครับ มีรอยอาไหม้นะครับ ก็เดี๋ยว มาไล่เช็คอุปกรณ์กันครับ ก็ถอดชุดขยายออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวนี้สิบโอห์มนะครับที่ไหม้ไปนะ แล้วก็มีฟิวส์นะครับสองตัวเลยนะครับ ขาดนะครับ ไม่แน่ใจว่าขาดเพราะว่า ตัวไดโอดบิดช็อตหรือเปล่านะครับ หรือว่าตัวทรานซิสเตอร์ช็อตก็เป็นไปได้นะครับทำให้ ฟิวส์ขาดนะครับ เดี๋ยวจะวัด ทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ output นะครับ ของภาคขยายนะครับ ผมลอยขาไปแล้วนะครับตอนนี้ เอาตะกั่วออกแล้วนะครับ ก็ซีรีโอห์มนะครับ ตัวนี้เบอร์ ซี ห้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ ซี ห้าหนึ่งเก้าแปด นะครับ อีกตัวหนึ่ง เอ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะวัด ซี ห้าหนึ่งเก้าแปด ก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้ดำจับนะครับ สายดำจับที่ขา B นะครับ แดงแตะที่ขา C นะครับ กับขา E นะครับ ขึ้นแบบนี้ปกตินะครับ สลับสายนะครับ แดงจับที่ขา B นะครับ ดำจับขา C กับขา E นะครับ ต้องไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ย้าย มาจับระหว่างขา C กับขา E นะครับ ก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ ดีอยู่นะครับ A หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ ใช้แดงจับนะครับที่ขา B นะครับ ดำ แตะที่ขา C นะครับ กับขา E นะครับ ขึ้นนะครับ แต่ไม่สุดนะครับ ตัวนี้ปกตินะครับ แล้วสลับนะครับ ใช้ดำจับนะครับ ที่ขา B นะครับ ต้องไม่ขึ้นนะครับ C กับ E ต้องไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มาจับ C กับ E อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ต้องไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ โอเค ปกตินะครับ สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ A หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ใช้ แดงจับนะครับ แดงจับขา B ครับ แล้วก็ดำแตะขา C กับขา E นะครับ ขึ้นนะครับ แต่ไม่สุดนะครับ มีโอห์มนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ย้ายนะครับ ใช้ดำจับนะครับ ขา B นะครับ ขา C ขา E ต้องไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มาจับ E กับ C นะครับ ก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ปกตินะครับ อันนี้ห้าสักครู่นะครับ ห้าหนึ่งเก้าแปดนะครับ C ห้าหนึ่งเก้าแปด ใช้ดำจับนะครับ ดำจับที่ขาขาขา B นะครับ แดงจับขา C กับขา E นะครับ ขึ้นนะครับ แต่ต้องมีโอห์มนะครับ แบบนี้ดีนะครับ เดี๋ยวสลับสายนะครับ ใช้แดงจับนะครับ ขา B นะครับ แล้วดำจับที่ขา C กับขา E นะครับ ต้องไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ย้ายมาจับขา C กับขา E นะครับ ก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ ทรานซิสเตอร์ไม่เสียนะครับ ไม่มีตัวเสียนะ เดี๋ยวมาวัดไดโอดดูนะครับ ว่าช็อตไหมนะครับ วัดในวงจรเลยนะครับ ฝั่งนี้ลบนะครับ ลบ อันนี้ เอ ซี นะครับ อันนี้บวกนะครับ ขึ้นแต่มีโอห์มนะครับ บวกมั่งนะครับ อืม มันจะปกตินะครับ แต่เดี๋ยว เราจะลองถอดออกมาวัดนะครับ น่าจะมีตัว ช็อตอยู่นะครับ ฟิวส์ถึงขาดนะครับ นะครับ ผมก็ถอดถอดไดโอดมาวัดข้างนอกนะครับ ลองดูนะครับ ลบนะครับ ก็ลบก่อนนะ ขึ้นปกตินะครับ รับสายก็ไม่ขึ้นนะครับ บวกนะครับ ลองดูบวกนะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ ไดโอด เดี๋ยวลองประกอบเข้านะครับแล้วก็ใส่ R ใส่ฟิวส์ดูนะครับแล้วก็ ลอง จ่ายไฟดูนะครับอาจจะเป็นไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวประกอบกันครับ ฟิวขาดด้วยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนฟิวด้วยนะ โอเค ก็ครบทุกตัวแล้วนะครับ อาจจะแค่ฟิวขาดนะครับกับ R ไม่นะครับ เดี๋ยวลองป้อนไฟแล้วก็ลอง test test ดูนะครับ ครับผมก็ เสียบไฟเข้าแล้วนะครับเสียบไฟจ่ายจ่ายบอร์ด ขยายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ test เฉพาะ เฉพาะ บอร์ดขยายก่อนนะครับ เอาแค่บอร์ดขยายก่อนนะครับ นี่คือจะ เดี๋ยวผมจะ on เครื่องนะครับแล้วก็ จับสัญญาณนะครับว่ามีสัญญาณออกลำโพงไหมนะครับ โดยจะตั้ง ที่ย่านเดซิเบลนะครับ ย่านนี้นะครับ เดซิเบลนะครับ จะเขียนไว้ ยี่สิบสองเดซิเบลนะครับ ย่านนี้นะครับ แล้วก็ใช้มิเตอร์นะครับ เข็มดำจับกาวนะครับ เข็มแดงจับที่ขั้วบวกของลำโพงนะครับ ออนเครื่องนะครับ โอเค ใช้นิ้วแตะนะครับที่สัญญาณ input นะครับ มานะครับ เข็มกระดิกอยู่นะครับ โอเคนะ สัญญาณสัญญาณมานะครับ สัญญาณออกลำโพงอยู่นะครับ นะครับ ใช้นิ้วเป็นตัวป้อนสัญญาณนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ จับเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ จับที่ขั้วลำโพงนะครับ นิ้วแตะเหมือนกันครับ ฝั่งหนึ่งก็มีนะครับ สัญญาณออกแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ แล้วก็ ใช้งานดูนะครับ ว่า มีเสียงออกมาหรือยังนะครับ ก็ประกอบเข้าจุดแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ สายไฟทุกเส้นนะครับ ต่อเรียบร้อยนะครับ สายลำโพงนะครับ สายสัญญาณนะครับ ต่อเข้า จุดเดิมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาออนเครื่องดูนะครับ แล้วก็ป้อนสัญญาณดูนะครับ ว่าจะดังไหมนะครับ อ่า อ่าครับมีเสียงสัญญาณมาแล้วนะครับ ผมใช้วิธีการแตะก่อนนะครับ ใช้นิ้วแตะก่อนนะครับ ยังยังไม่ป้อนเสียงเพลงเข้าไปนะครับ เดี๋ยวใช้นิ้วแตะดูก่อน โอเค ก็มีเสียงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ มาลองเปิดเพลงดูนะครับ
นะครับสาวเราพี่น้องซอยกันเด้อดังๆแล้วกันเด้อ โอ้ เป็นการโฮแล้วก็ใช่ครับผมก็เรื่องขบวนนะครับผมออกบ้านนะครับเป็นสิริมงคลกับคุณชนะนะครับอนุโมทนาสาธุกับนางโอและกันสวัสดีครับ เรียนเชิญพี่และเชิญน้องครับผม
ก็ เรียบร้อยนะครับ เป็นเพราะว่าฟิวส์นะครับ ฟิวส์ของ ภาคขยายเสียงขาดนะครับ แล้วก็มีอาไหม้นะครับทำให้ ทำให้ ไม่มีไฟป้อนที่ภาคขยายเสียงนะครับทำให้เสียงไม่ดังนะครับ อ่า ก็ไม่รู้สาเหตุแน่ชัดนะครับว่าขาดได้ยังไงนะครับฟิว ปกติแล้วถ้าฟิวขาดนะครับ จะมีตัวช็อตนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่ามีอาไหม้นะครับ ก็น่าจะมีส่วนนะครับ ทำให้อ่าทำความร้อนนะครับทำให้อาไหม้แล้วก็ แล้วก็ทำให้ ฟิวขาดนะครับ ก็ปิดงานครับ ตัวนี้เป็นไม่เยอะนะครับ อาขาดแล้วก็ อาไหม้นะครับ แล้วก็ฟิวขาดนะครับ ก็ปิดงานครับสำหรับ SKG นะครับ เครื่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมนะครับ
ครับพี่นางครับผมขออนุญาตโฮสามรอบเอาเรื่องของใช่ครับผม ไปเป็นสิริมงคลกับพี่นางแล้วกันนะครับสามรอบพี่น้องซอยกันให้ดังๆแล้วกันเด้อ โอ้